สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องกินเที่ยวเล่น channel นะครับ
กินเที่ยวเล่น channel นะครับ
เราจะมาจุดบั้งไฟกันนะครับนี่บั้งไฟ
ใหญ่กว่าเดิมไหม
ใหญ่บั้งไฟกลางนะครับ นี่นะครับ ใครจุดแล้ว ตัวบั้งไฟของคนที่จุดนะครับเตี้ยที่สุดนะครับ คนนั้นจะเป็นผู้แพ้นะครับ จะต้องลงโคลนนะครับ นี่นะครับ ส่วนคนที่สูงที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเสี่ยงโชคเอาบั้งไฟที่ดีที่สุดกันนะครับ ดึงเลือกเลยนะครับ เอาไหนดีนะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวของลุงม่อนนะครับ อันนี้นะครับ ของผมอันนี้นะครับ นี่
สุดยอดครับสุดยอด
นี่คือบั้งไฟของเราทุกคนนะครับ
อ้าวใครจุดก่อน
เข้าปั้นนะครับ
ขับปั้นไป ใครจะจุดก่อนเอาไปยิงชุบสองคนนี่ให้ เอาไปยิงชุบใครจุดก่อน
ยางยิงยาวประกาศบ้ายิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบ
เข้าปั้น
อ้าวมาเตรียมจุดครับ
อีกทางเลยบ่ จุดบ่เห็นจุดบ่เห็น
เดี๋ยว ปล่อยเลยหันทับจับ
เราจะมาจุดกันเลยนะครับ หนึ่งจะเริ่มเลยที่1 2 3
<laughs> No, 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 no. <laughs>
เอาเลยนะครับ
สูงมาก
เย้ ผมสูงสุดครับเย้
ฟัน ไม่อยากสูงเลยว่ะ
ยอมยอม
ฟันแพ้แน่เลย <laughs> โอ้ยังสูงถ่ายไม่ทันเลย
โอ้ยังคอยขึ้นสูงๆเดี๋ยวครับโอ้สาธุสาธุ
ฟัน พร้อมยัง
พร้อมเลยนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สูงสุดสูงสุด
โอ้ไอ้ฟันสูง <laughs> ฟันมึงโดนแน่
สูงมากครับทุกคน
เอารถออกบั้งสุดท้ายของผมนะครับ รอลุ้นกันนะครับ มา ลองลุกเอา มาทางนี้ก่อน กว้างสูงที่สุดครับสูงที่สุดครับ เลยนะครับ1 2 3อุ้ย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 
โอ้เขาปั่นแพ้แล้ว
อันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปดูตอนคนแพ้ลงโคลนกันนะครับไปเลยวู้
ไอ้ที่แพ้ นี่มานี่ มานี่ ใครแพ้ครับที่คนปากกัน เร็วที่คนปากพ่อ ที่คนปากพ่อเร็ว เดี๋ยวมาปากกันเลย ทำกัน ไอ้ที่แพ้ บังไฟครับ บังไฟแพ้ครับต้องโดนครับ บังไฟแพ้
ขอถอดแมสออกก่อน
ไม่ต้อง ปัน บังไฟแพ้ครับ
Oh no!
บังไฟแพ้ครับ
Oh no!
ข้าคือคนแพ้จริงครับ
นี่คือสีหน้าของคนแพ้นะครับ
นี่ครับคนแพ้ของจริงนี่ครับ ไปครับที่แพ้ครับ Oh no! นี่ครับแพ้ครับโดนทำโทษครับ ยอมแพ้ครับ ปิดคลิป